Live your life. You steady dressing that big bar, just live your life. Ain't got no time for no haters, just live your life. No telling where it'll take ya, just live your life. Live your life.
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับผม ulta ultraman channel นั่นเอง หน้าตาแบบนี้ก็น่าจะรู้นะครับ Pokemon Go ปล่อยในไทยแล้วครับ มันก็เพิ่งปล่อยมาไม่ไม่ถึงสามวันมั้งประมาณสามสี่วันได้ สองสามวันอะไรประมาณนั้นตอนนี้ก็ละแวกบ้านผมเองนะ ผมจะมาสอน trick การจับปิกาจูแบบง่ายๆนะครับ ตอนเริ่มต้นมาใหม่ๆเนี่ย ผมได้สมัครบัญชีใหม่ครับ ดูครับ ตัวส้มๆทองๆคือไอ้สามตัวแรกเนี่ยอย่าไปจับมันนะฮะ นี่คือ trick ครับ คือเราต้องหนีมันไปหนีไประยะไกลมากๆเลยแบบจะนั้นมันก็จะตายใช่ไหมหนีหนีให้มันตามประมาณแปดเก้ารอบครับ แล้วรอบสุดท้ายมันก็จะนี่ จะมีปิกาจูโผล่มาครับ จากนั้นเราก็จับปิกาจูได้เลยครับ แต่ว่า เอช พี ของปิกาจูเนี่ยจะประมาณสิบเอ็ดนะฮะ สำหรับคนที่อยากได้ปิกาจูจริงๆเนี่ยก็ทำตามผมได้เลยนะครับ ไปสมัครบัญชีใหม่ซะสำหรับคนที่เล่นแล้ว เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมเล่นจนโปเกบอลหมดจนต้องสมัครบัญชีใหม่นะ เสียดายโปเกบอล โอเคครับ ตอนนี้ ผมก็จะพึ่งรถตู้เอ่อ
ลุงเฉา
รถตู้รับส่งนักเรียนนะฮะที่จะไปโรงเรียน เอ่อสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีนั่นเองนะผมไม่มีปัญญาขี่จักรยาน วิ่งไปนู่นหรอก ต้องพึ่งรถนะครับ เดี๋ยวถ้ารถมาแล้วก็อุ้ย ถ้ารถมาแล้วนะก็จะไปไล่จับปิกาจูกัน
แล้วปิกาจูมาแล้วไล่จับไปทัน
จับทัน
ว่ามันจับทันถ้ากดติดถ้ากดไม่ติดมันก็หนี
รถ รถนี่มันวิ่งไวนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะดูเหมือนเราวิ่งอยู่ อ่ะแล้วนี่มันบั๊กอะไรเนี่ยผมยืนอยู่กับที่นะ มันจะเหมือนเราวิ่งนะฮะ
นี่ดิโชว์ดิโชว์ดิ
แต่ว่ามันเป็นความเร็วของรถนี่ครับ ผมจะให้ดูนี่บ้านผม
ได้ มัน
นี่บ้านนี่ชามันเดอร์ชามันเดอร์อยู่หน้าบ้าน ไปแล้ว โอเคครับตอนนี้รถมาแล้วนะครับผมกำลังจะไปที่รถครับเสียงผมอาจจะเบาหน่อย สำหรับใครที่คิดว่า มันดีถ้าคุณ subscribe ผมนะครับ subscribe ผมด้วย นะครับถ้าการสอนผมมีค่าพอนะครับ อยู่ในรถแล้ว นี่ครับอยู่ในรถแล้ว ตอนนี้รถกำลังเคลื่อนตัว ชึบชึบ ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว มันไม่เข้าถนนวะ ทำไมมัน มันเดิน นี่ขับตามมาแล้วรอบที่หนึ่ง อย่าสนใจมันนะวิ่งหนีอย่างเดียว รอบที่สอง รอบที่สามแล้ว รอบที่สี่ เฮ้ยมันมีเงาอะไรเนี่ยเหมือนปิกาจูอ่ะเฮ้ยนี่ไงสี่ตัวแล้ว เฮ้ยมันมีสี่ตัวแล้ว ทำไมมัน เฮ้ยแมปไม่โหลดเหรอปิกาจูมาแล้ว อุ้ยไม่ต้องถึงสี่ห้ารอบก็ได้ แค่ไม่กี่รอบปิกาจูก็มาแล้ว สามสองหนึ่ง จับอุ้ยโยนบอล ปิกาจูมาแล้วปิกาจู นี่ จับปิกาจูได้แล้ว นี่ ได้ปิกาจูแล้ว ได้หกร้อย เอ็กซ์ พี นะครับต่อการจับหนึ่งตัว คือถ้าเราจับตัวซ้ำเนี่ยมันจะได้แค่ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ พี แต่ถ้าเราจับตัวใหม่เนี่ยมันจะได้ค่าตัวใหม่อีกห้าร้อย เอ็กซ์ พี จะเป็นหกร้อย เอ็กซ์ พี เย่ตั้งชื่อตัวเอง สี่อุล ตร้า หนึ่งสี่หนึ่งสองนี่ โอเค เรียบร้อยครับ จุดนี้ก็คือจุดโปเกสต็อปนั่นเองนะฮะ เอาไว้ ถ้าอยากได้บอลก็ต้องไปที่นั่นนะ แถวนี้ก็มีแต่เอ่ออะไรแรดๆเนี่ยแหละ ตอนนี้ผมก็เข้าซอย แต่ช่างมันครับ สำหรับคลิปนี้ คงต้องขอจบการ สอนจับปิกาจูเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบครับ อย่าลืมไลค์ อย่าลืมแชร์ อย่าลืม subscribe ผมด้วย อ้อ ลืม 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 เรามีการเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะครับ ฟังก์ชันนี้ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ปิด กา ชื่อ อ่า <laughs> ชื่อเท่มาก นี่ เรียบร้อย เอ้ย มี อ๋อ นี่ไง โปเกมอนโผล่มา มันก็จะสั่นที่มือ จับให้ดูเลยแล้วกัน ชึบ นี่ เรียบร้อย ก็ได้อีก หกร้อย เอ็กซ์ พี นั่นเอง สำหรับใครที่คิดว่า ช่องของผม เอ่อ มีค่าพอที่จะให้คุณ Subscribe ก็ Subscribe ผมด้วยนะครับ ใครที่ชอบ อย่าลืมไลค์ อย่าลืมแชร์ สำหรับที่นี้ ลาก่อน สวัสดี
Saving someone else means saving yourself. It's true, and I'm sure you know it too.